สภาพเพิ่งตื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ มากันแบบหน้าสดๆ ตื่นมาก็ kettle ภาษาอังกฤษเรียก kettle ก็คือกาน้ำร้อน กดสวิตช์ดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟดำก่อนจะไปทำงาน ทุกเช้าและพ่อใหญ่แม่สมศรีแกจะดื่มชา เมื่อวานพ่อใหญ่ไปช็อปมาไปได้กล้วยมา บอกพ่อใหญ่หลายครั้งเวลาซื้อกล้วย ให้ซื้อแบบเขียวๆ เพราะว่ากล้วยที่นี่ซื้อมาเมื่อวานดูนะคะ ถ้าเราไม่รีบกิน เขาจะงอมเร็วมาก เพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่า งอมเร็วมากกล้วย เสียงอาจจะดังนิดนึง แม่สมศรีก็ต้องมาเตรียมของ มาต้องมาเช็คว่าของในกระเป๋าเรามีครบไหม เพราะว่าแม่สมศรีเตรียมของไปทำงานค่ะ อันนี้น้ำก็คือจะเอาไปถวายพระ ก็จะเตรียม cup of tea ให้พ่อใหญ่ด้วย พ่อใหญ่แกจะชงให้ทุกเช้า แต่วันนี้แม่สมศรีตื่นเช้าหน่อย เอาเอาโทรศัพท์ลูกมาไว้ในห้อง แล้วโทรศัพท์นางตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตั้งแต่หกโมง เราก็ต้องตื่น เสียงนาฬิกาปลุกแม่สมศรีก็เลยตื่นเร็ว วันนี้จะเอากล้วยไปหนึ่งลูกที่ทำงาน และจะต้มไข่ จะต้มไข่ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ จะต้มไข่ต้ม นี่นะคะชีวิตตื่นเช้ามาก็เร่งรีบทำนั่นทำนี่ cup of tea ให้พ่อใหญ่ชาอังกฤษ และกาแฟดำของแม่สมศรี กาแฟดำเพียวๆ ช้อนหนึ่งช้อน ตอนที่แรกกินไม่เป็นนะคะ กาแฟดำ บอกว่ามันขม แต่พอเรากินบ่อยๆ เราก็จะติดและชิน ตื่นเช้ามาขอให้กินกาแฟดำดีที่สุด เดี๋ยวจะต้มไข่ มาใน เมื่อวานแกไปช็อปแกก็ไปได้ทับทิมมาให้แม่สมศรีด้วยค่ะเพื่อนๆดูนะคะพ่อใหญ่ค่อย ตื่นมาแล้วใส่ชุดทำงานอย่างไว ผมผมผม
Sticky
แกใส่ชุดทำงานลงมาก็คือแกจะ แกจะทำอ่า ใน conservatory ห้อง summer ของแม่สมศรี ตอนนี้แกรื้อ พื้นออกมาหมดเลย หาอะไรไม่พัง แกก็ทำให้พัง เพราะว่าแกอยู่เฉยๆไม่เป็นค่ะ ชอบซ่อม ซ่อมนั่นซ่อมนี่ทำไปค่ะ เพื่อความสบายใจ เพราะว่าถ้าแกอยู่เฉยๆ แกกลัวว่าแกจะเป็นอัลไซเมอร์ แกก็ต้องหานู่นนี่นั่นทำ ดูดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูพ่อใหญ่ค่อย ปกติพ่อใหญ่ค่อยแกจะเป็นคนเสิร์ฟ กาแฟดำ จะต้มไข่ไว้ให้ก่อนที่แม่สมศรีจะลงมาก็คือ แม่สมศรีก็จะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยทุกอย่าง เพราะว่าเตรียมตัวไปทำงาน นี่นะคะหน้าสดๆตื่นเช้า เพราะว่าแกจะไปส่งลูก แกจะเป็นคนรับผิดชอบ หน้าที่ไปส่งลูก แต่ก่อนแม่สมศรีจะเป็นคนรับผิดชอบนี้ ก่อนที่แม่สมศรีจะไปทำงาน ก็ไปส่งลูกก่อน แต่ว่าลูกชายแม่สมศรี เขา อ่าเขาไปเองนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วเขา เขาไม่อยากให้พ่อกับแม่ไปส่งแล้วเนาะตอนนี้ถ้าเป็น นับไป เหมือนคล้ายๆเมืองไทย อ่า high school เขาเรียนแค่ห้าปีนะคะ high school เพราะว่าเริ่มจาก year seven ถึง year สิบเอ็ด year eleven ก็คือม หนึ่งม สองม สามม สี่ม ห้า เรียนแค่ห้าปีค่ะ ถ้าสมมุติว่านับก็อยู่ม สามม สี่ม ห้า เรียนถึงแค่ม ห้า แต่ว่าตอนนี้กฎหมายออกมาใหม่ จบ high school แล้ว you ต้องไปต่อ college อีกสองปีก่อนที่จะออกมาทำงานได้ แต่ก่อนก็คือไม่ต้องไม่ไม่ต้องไป college จบ high school แล้วแต่ตัวคุณเลย คุณจะออกไปทำงาน ออกไปใช้ชีวิตก็แล้วแต่ตัวคุณแต่เดี๋ยวนี้มีกฎหมายออกมาใหม่นะคะ อยู่ที่ไหนเราก็ต้องศึกษากฎหมายบ้านเมืองเขาให้ดี เราก็ต้องวางวางแผนชีวิตสำหรับตัวเราลูกเราครอบครัวให้ดีไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศไหนก็แล้วแต่รู้ว่าสิ่งไหนเขาให้ทำกฎหมายรู้เขาเป็นยังไงเราก็ต้องเรียนรู้กันไปปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตออยู่ให้ได้เป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีอยู่ให้ได้ในทุกสิ่งแวดล้อมที่รอบล้อมตัวเราทุกสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนี่นะคะเอามาเล่าสู่กันฟังแม่สมศรีก็ตั้งตั้งหม้อตั้งไข่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำงานแม่สมศรีต้องกินไข่ต้มแบบนี้ทุกวันวันละสองลูกค่ะเพื่อนๆช่วยได้นะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะการกินไข่ต้มอ่าจะทำให้เราแบบที่เราสูญเสีย energy และไข่ต้มนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มพลังให้เราเพิ่มให้ให้เรามีโปรตีนให้เรามีอ่ามีพลังงานขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็ไปจำสูตรมาเนาะก็ไม่รู้ว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหมแต่ว่าแม่สมศรีลองทำแล้วการที่เรากินไข่ต้มทำให้แม่สมศรีอิ่มนานอิ่มนานมากถึงบ่ายโมงบ่ายสองโมงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะคืออิ่มยิงยาวเราไม่ต้องทานอะไรเลยก็ได้ค่ะอิ่มอิ่มนานมากเคยลองกินขนมปังเคยลองกินอ่าปิอะไรอย่างอื่นแล้วนะคะโยเกิร์ตช่วงเช้าหรือว่าเป็นซีเรียลแต่ยังไม่ถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงแม่สมศรีหิวอีกแล้วเพราะว่าเพราะว่าแม่สมศรีทำงานเนาะเราใช้พลังงานวิ่งไปวิ่งมาทำงานในครัวมือนี่แบบว่าเป็นเป็นปลาหมึกนะคะเป็นหนวดปลาหมึกมือนี่เป็นหนวดปลาหมึกย้ายไปย้ายมานั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะลองไปทำกันดูนะคะกินไข่ต้มมื้อเช้าทุกวันเลยนะคะวันละสองลูกก็คือกินได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะไข่ต้มในระหว่างวันเพราะว่ามีประโยชน์มากนี่นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวแม่สมศรีก็ต้องขออนุญาตไปเตรียมตัวแล้วให้พ่อใหญ่แกอ่าแม่สมศรีเอาชาชงไว้ให้แกแม่สมศรีลืมใส่นมให้แกใส่นมเองเดี๋ยวแม่สมศรีก็จะไปเตรียมตัวจัดการตัวเองก่อนที่จะไปทำงานเช้านี้เช้าวันวันพุธค่ะ <laughs> ลืมวันลืมเวลานะคะเช้าวันพุธที่อ่า what what day today twenty-seven yeah ยี่สิบเจ็ดนั่นนะคะลืม Hope everyone having great time on Wednesday. Let's go get up, brace up and show up. ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
You got a drink?